ชมโดนแล้ว โอ้โหโดนแล้วท่านผู้ชม เอานี่ครับท่านผู้ชม โลสองต้องมีฮะตัวนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ Peeoud Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ Peeoud Channel จะมาตกที่ บ่อ ด้านหลังนี้นะเป็นบ่อ ขุดน้ำเข้านาซ้ำรอบสองนะครับจาก Peeoud มาตกคราวที่แล้วนะครับผมก็ก็ได้ไป ก็มากับเจ้าลูกชายนะครับก็ได้ใส่สี่ตัวนะครับ วันนี้จะมีไม่รู้จะน้ำจะเป็นไงบ้างเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูนะครับบ่อก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมีป่ากกนะครับผมแล้วก็ทุ่งนาด้านหลังนะครับผม นะครับน้ำขุ่นมากเลยวันนี้มันมี มันมีไอ้น้ำแดงๆเนี่ยมันไหลจากนามาลงนะน้ำขุ่นหมดเลยนะไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวลองมาไล่กันดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม โอ้โหท่านผู้ชมโดนแล้ว นี่นะตัวนี้ แน่นเลยครับแน่นเลยตัวนี้ โอ้โหโดนแล้วท่านผู้ชม โดนแล้วตัวนี้ อื้อหือ ผมเป้งเลยท่านผู้ชมครับ เอานี่ครับท่านผู้ชม ดูตัวซะก่อน โอ้โห โลสองต้องมีฮะตัวนี้ นะครับผม นี่กัดครับเต็มแม็กเลยนะครับผมเต็มปากเลยนะท่านผู้ชม เนี่ยครับ โอ้โหแน่นๆวัดแน่นๆตัวนี้ ครับดูตัวสวยมากนะท่านผู้ชมยาวเปื้อยเลย นี่ดู เนี่ย ยาวกว่ายาวกว่าศอกผมมีถ้ากำหมัดนะฮะ ครับผม ท่านผู้ชมดู โอ้โหฝนตกด้วยนะตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับผม เต็มแม็กเลยนะครับตัวนี้ โอ้โหแน่นๆกัดแน่นวัดแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวปลดก่อนนะปลดก่อนปลดก่อน ไหน สะบัด gripper หลุดมือเลย แรงมากนะท่านผู้ชม นี่เลยนะ ต้องเจอตัวนี้นะครับ นะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมเก็บใส่ถุงแล้วเดี๋ยว ลองไล่กันต่อก่อนฝนจะตกแรงตอนนี้ตกไปปลอยนะครับผม ฝนตกไปปลอยเลย กัดแน่นวัดแน่นตึ๊บเลยนะตัวนี้ นี่มุมกล้องจะแปลกๆนะมุมกล้องจะนิ่งๆนะเพราะว่า พี่วุฒิไม่ได้เอา GoPro มานะครับพี่วุฒิลืม GoPro ชาร์จแบตไว้แล้วไม่ได้หยิบมาด้วยนะครับ ก็ใช้โทรศัพท์นะฮะใช้โทรศัพท์แล้วก็ มัดกับ มัดกับเอ่อ เสาวางคันเบ็ดแล้วยางรัดนะฮะ โอเค ไล่กันต่อ กัดเลยคุณผู้ชม เม็ดบานเลยนะครับ กัดไม่อยู่นะครับท่านผู้ชม กัดนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้ กัดไม่อยู่นะครับเม็ดเม็ด เม็ดบานเลยนะฮะกัด น้ำขุ่นมากนะท่านผู้ชมน้ำขุ่นเนี่ยแต่ก็ยังยังมีตัวกัดนะ เพราะปลามองไม่ค่อยเห็นเนี่ยเราก็ใช้วิธีเคาะเคาะเอานะครับเคาะเคาะเป็นจังหวะให้เอ่อให้เคาะหยุดเคาะหยุดให้ปลามันเห็นนะครับ ดูฝนนะท่านผู้ชมดูฝนไปนู่นนะครับ น่าจะไม่มาหาผมนะ นะครับเพราะว่านู่นนะจาก จากช่วงนู้นนะครับ ช่วงนู้นนะฝนมันไล่ไปทางนี้นะครับ แล้วตรงนู้นอีกตรงนู้นอีกกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งนะครับผม จะมาไหมเนี่ย ตกไปก็ระแวงฝนไปนะครับผม ปลาก็กำลังได้เวลาจะกิน อันนี้ครับผมท่านผู้ชม ไม่รอดนะครับผม ฝนมาแล้วนะครับผมปลากำลังกินเลยนะครับผมโอ้ฝนตกซะแล้วนะครับผมนู่นแล้วกลุ่มบอลเริ่มเลยนะครับมานะครับผม ก็ไงวันนี้พี่วุฒิก็คงต้องลากัน แค่นี้นะครับผมเอาไว้เดี๋ยว คลิปหน้านะครับผมพี่วุฒิจะ ไปตกปลาตรงไหนอีกนะครับเจอคลิปสวยๆมีคลิปสวยๆแล้วเจอหมายสวยๆอีกนะครับผมแล้วก็จะไปตกให้ได้ช็อตสวยๆมาให้ชมกันนะครับผมเพลินๆนะครับผมวันนี้พี่วุฒิก็คงต้องลาแค่นี้ต้องคงต้องกลับก่อนนะครับผม นะครับผมเพราะว่าตกไประแวงฝนไปนะครับผมพี่วุฒิก็คงก็ ตกกลางฝนนี่ไม่สนุกเลยนะครับผม โอเคอย่าลืมกดติดตามช่องพี่วุฒิไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเนี่ยนะครับพี่วุฒิจะออกทริปนะครับแล้วก็ เผื่อได้ปลาตัวโตๆช็อตสวยๆมาให้ชมกันเพลินๆนะครับผมวันนี้ก็ bye bye ครับผมฝนตกแล้วนะครับผมนี่ครับผมลงแรงแล้วลมด้วย โอเคครับผม bye bye นะครับผม โน่นนะครับมาแล้วนะครับผมโน่นอีกก้อนหนึ่งนะครับผม นะครับแล้วก็นู่นอีกก้อนหนึ่งนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย